สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ Guten Tag ค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลาใกล้บ่ายๆนะคะของประเทศเยอรมันนั่นเองนะคะ วันนี้แสงแดดค่อนข้างที่จะดีค่ะ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ พวกดอกไม้ใบหญ้าที่เราปลูกนะคะในช่วงหน้าร้อนนะคะ หรือว่าผลิหรืองอกแหนงขึ้นมาในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาก็เริ่มมีใบมีอะไรมาให้เราเห็นนะคะ เช่นดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าชื่อดอกอะไรนะคะ ลืมไปค่ะ แต่ลักษณะคล้ายๆต้นดอกกุหลาบหินนะคะ แต่ความพิเศษของเขานั้นคือจะทนอากาศหนาวได้ดีค่ะ และก็ทนหิมะด้วยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ หิมะยังท่วมที่สวนหลังบ้านอยู่เลยค่ะ พอมาวันนี้นะคะ ฝนตกแรงแรงมากตอนกลางคืนนะคะ หิมะก็ละลายค่ะ ทีนี้ก็อากาศก็เริ่มดีแล้วค่ะ ได้ยินเสียงนกร้องนะคะ พร้อมกับแสงแดดค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มเขียวนะคะ ต้นไม้ก็เริ่มแตกตุ่มหรือตาขึ้นมาให้เห็นนะคะ เดี๋ยวเข้าเดือนเมษาพฤษภานะคะ เราก็จะได้เห็นต้นไม้ที่เริ่มผลิใบออกมาเขียวนั่นเองค่ะ ดอกไม้บางชนิดก็เริ่มแตกแหนงขึ้นมานะคะ หรือโผล่ออกมาจากดินนั่นเองค่ะ เช่นดอกไฮเยซินนะคะ ดอกนาซีซันนะคะ เริ่มแตกยอดแตกแหนงขึ้นมานั่นเองค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบปลูกผักนะคะ แต่พอเข้าช่วงฤดูหนาวมา เราก็ต้องเก็บตัวอยู่แต่ภายในบ้านค่ะ เพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้เลยค่ะ ได้แต่ทำงานบ้านไปพลางๆนะคะ แก้เหงานะแก้เหงาแก้เบื่อนั่นเองค่ะ พอช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็เตรียมเพาะเมล็ดผักค่ะ เช่นพริกอย่างนี้นะคะ อะไรที่พอประหยัดเงินได้นะคะ เราก็
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะพาไปทำอะไรนะคะ บ๊ายบายค่ะ